เปิดรับคิวประมาณตีสี่ นี่อาจารย์ครับเพิ่งจะลงมา
บอกคิวเต็มแล้วนะไอ้ฮะ
ตอนนี้คิวเต็มแล้วนะครับถ้าใครจะมาก็มาได้แค่ชมได้อย่างเดียวฮะอาจารย์ไม่ไม่ได้ขยายคิวให้ วันละหนึ่งร้อยหกสิบคิวฮะ หนึ่งร้อยหกสิบแปดใช่ อันนี้เป็น บริเวณรอบๆของเช้าวันนี้ฮะ
ของเรามันตี้แล้วเนี่ย
จะเป็น บริเวณรอบๆของเช้าวันนี้ ครับผม คิวเต็มแล้วนะครับถ้าใครกำลังเดินทางมาก็ ตรวจ เอ ที เค แล้วก็เข้ามาชมได้อย่างเดียวนะครับอาจารย์ไม่ได้รับคิวเพิ่ม เดี๋ยวนะ วันนี้รู้สึกว่าจะมีช่อง Workpoint มาทำ รายการของ ตาเป้ แต่ผมพาไปหาก่อน หนึ่งร้อยหกสิบแปดคิวดันไปถึงสองร้อยคิว เต็มเกลี้ยง ครับ นี่ครับ คอยติดตามได้นะครับช่องนี้ครับ <laughs> กี่โมงครับพี่ รายการพี่ออกประมาณกี่โมง ข่าว Workpoint ประมาณกี่โมงแน่ แล้วแต่ อ๋ออยู่ที่บก.ที อันนี้จะเป็นอาจารย์สักพร้อมแล้วฮะใครที่จะสักนี่ก็ไม่ต้องจองคิวนะครับสามารถเข้ามาได้เลยแต่ต้องตรวจ เอ ที เค ทุกคนนะครับ สภาพอาจารย์ <laughs> เหมือนประชด <laughs> เหมือนประชด ใครเป็น เอฟ ซี อาจารย์คิวครับ <laughs> อาจารย์คิว เดี๋ยวสักพักอาจารย์จะเริ่มรับลูกศิษย์แล้วนะครับอีกสักครู่ หลายคนแล้วที่ทำการตรวจ เอ ที เค พร้อมแล้ว รอติดตามข่าวนะครับ ทางช่อง Workpoint แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าประมาณกี่โมง เดี๋ยวรอสักครู่ อ่ะ ผมให้ชม วันก่อนที่ผมอธิบายถึงเศียรปู่องค์เนี้ย <coughs> มีใครได้โชคได้ลาภไปบ้าง น่าจะหลายคนอยู่แหละ เขาบอกว่าผมบอกหวยจริงหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อ ผมซื้อครับแต่ไม่ได้ถูก นี่ครับ องค์จริงกำลังทำการ ขัดเกลาจาก ทองเหลือง อยู่นะฮะ อันนี้จะเป็นองค์จำลอง สำหรับลูกศิษย์บางคนที่ยังไม่รู้ว่าค่าครูมีอะไรบ้างก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกไปแล้วว่า เงินตั้งแต่ยี่สิบห้าตังค์ ข้าวสารตั้งแต่หนึ่งเมล็ด ส่วนปัจจัยใครจะบริจาคเท่าไหร่อันนั้นแล้วแต่ศรัทธาเลยครับ บางคนศรัทธาแต่ไม่มีปัจจัยก็ไม่เป็นไรครับขอให้คุณเอาใจคุณมาแค่นั้นเอง เราไม่ต้องการอะไรมาก นะครับอันนี้จะเป็นแท่นสำหรับรองรับปู่ ที่เพิ่งหล่อไป ความสูงของแท่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรนะฮะ สามเมตรตัวปู่ก็ หกเมตรก็รวมเป็นเก้าพอดี เดี๋ยวก็ได้อีกแหละงวดนี้ สามเก้า อีกประมาณสองสามเดือนอีกประมาณสองสามเดือนนะครับ จะทำการหล่อเอ้ยเออจะทำการประกอบตัวปู่เสร็จแล้วก็จะมีการ เดินแห่จาก ที่หล่อนะครับจากที่หล่อมาก็คือห้าไร่ที่อาจารย์พูดถึงในเมื่อก่อน เราจะเดินแห่จากที่นั่นมาวันที่ ยี่สิบสี่ เดินเราจะเดินแห่มาตั้งแต่วันที่เอ่อวันที่ยี่สิบสี่กันยานะครับ พิธีก็จะมีตั้งแต่แปดโมงเช้าถ้าใครเอ่ออยากจะเข้าร่วมก็เดินทางมาได้เลยครับ ใครอยู่ไกลผมแนะนำให้มาเอ่อหาที่พักในละแวกนี้นะครับ ใครอยู่ไกลแนะนำให้มาหาที่พักในละแวกนี้นะฮะ กี่โมงครับอาจารย์
เลยเริ่มแล้ว
ของใครอ่ะ ของใครของผมปะ
เรียกมาคิวแรกเลย